กรณีของ Absolute Clean Energy จากที่เราก็รายงานไปเมื่อวานนี้ตามข้อมูลแจ้งตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ หรือว่า ซี โอ ดี โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน ห้า โครงการ ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางคุณธนชัยบัณฑิตวรภูมิ ซี อี โอ ของ ACE ก็ได้เปิดเผยนะฮะข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ รายได้ที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมจาก ห้า โครงการดังกล่าว แล้วก็แผนการพัฒนา
อือฮึ
นะฮะกำลังการผลิตที่เหลืออยู่ในมือ
ครับ
ที่มี พี พี เอ อยู่แล้ว
อ่าใช่นะครับก็มีการเปิดเผยว่าไอ้ห้าโครงการที่คุณมาพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ ACE นะครับชนะการประมูลโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed in Tariff นะครับในช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันเจ็ดสิบสาม อันนี้เขาชนะมาทั้งหมด สิบแปด โครงการนะครับแล้วก็กำลังการผลิตเสนอขายนะครับหรือว่า พี พี เอ นะฮะ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดสาม เมกะวัตต์นะครับโดยโรงไฟฟ้าในกลุ่มนี้ครับ ACE เองคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จและทยอย ซี โอ ดี นะฮะเพิ่มเติมในช่วงของครึ่งแรกของปีนี้อีกประมาณ สิบ โครงการด้วยกันนะฮะแล้วก็เปิด ซี โอ ดี เพิ่มอีก สาม โครงการภายในปี สองพันเจ็ดสิบ ตามลำดับนะครับซึ่งเมื่อ ซี โอ ดี และก็มีการรับรู้รายได้แบบเต็มปีครบทั้ง สิบแปด โครงการก็คาดว่านะฮะจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับ ACE นะครับอีกประมาณปีละ หกร้อยห้าสิบถึงหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยในช่วงไตรมาส สี่ ที่ผ่านมานะฮะช่วงปลายปี ทางบริษัทก็มีการ ซี โอ ดี โครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนหลังคาก็คือตัวโซลาร์รูฟท็อปนะครับให้กับลูกค้าเอกชนเนี่ยไปอีก สี่ โครงการ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ปัจจุบันนั้น ACE มีโครงการโรงไฟฟ้ารวมอยู่ แปดสิบเก้า โครงการกำลังการผลิตติดตั้ง เจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า เมกะวัตต์ โดยแบ่งเป็นโครงการที่ ซี โอ ดี ไปแล้วจำนวน สามสิบสี่ โครงการ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดสองหนึ่ง เมกะวัตต์ แล้วก็มีที่อยู่ระหว่างการพัฒนาอีก ห้าสิบห้า โครงการ สามร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าสี่ เมกะวัตต์ ก็ในจำนวนนี้เนี่ยนะฮะก็มีอยู่จำนวนหนึ่งที่เป็น โซลาร์รูฟท็อป
อ่าใช่
ซึ่งมันติดตั้งได้ง่าย
อ่าครับ
นะฮะติดตั้งได้ง่าย นั่นเองก็หมายถึงว่าเราคงจะได้ทยอยเห็นการ ซี โอ ดี เพิ่มเติมเนี่ยนะฮะเข้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับทาง ACE
ครับ
นะแล้วก็อย่างที่พี่สุประชัยรายงานล่าสุด ซี โอ ดี ไป ห้า โครงการ
ครับ
เขาได้มาทั้งหมด สิบแปด ถูกไหม
อ่าได้สิบแปด
ก็เหลืออีก สิบสาม
อ่าอีกสิบสามนะฮะแล้วก็ปีนี้จะทยอยอ่า ซี โอ ดี เพิ่มอีกนะประมาณสักอ่าสิบโครงการด้วยกันนะครับนะ
ก็แน่นอนนะฮะในเชิงของฐานรายได้ก็คงจะมีการขยายตัว
ครับ
ก็เดี๋ยวดูในแง่ของการบริหารจัดการต้นทุนว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะเพราะว่ามันก็จะส่งผลมาถึงตัวเลขในบรรทัดสุดท้ายของงบการเงินนั่นคือตัวกำไรสุทธิ
อ่า
ACE เองราคาหุ้นก็ถือว่า drop ลงมาค่อนข้างจะมาก
อือหือ
นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าด้วยฐานของผลประกอบการที่มันขยายตัวออกกว้างขึ้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ครับ อืม
นะฮะจะเป็นปัจจัยหนุนนำให้ราคาหุ้นนั้นสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้หรือไม่ แล้วก็ด้วยภาวะตลาดที่หลังจากนี้
อ่า
อะไรต่อมีอะไรมันคงจะดีขึ้น
อ่ามันจะดีขึ้นนะครับ
นะก็เดี๋ยวดูนะฮะจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะได้หรือไม่